สวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีข่าวสารนะครับมาบอกต่อคุณผู้ชมนะครับเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆเลยฮะข่าวแรกวันนี้ครับกรมสบสสั่งฟันโฆษณายาในแพ็กเกจรักษาโควิด สิบเก้า ฝ่าฝืนกฎหมายสถานพยาบาล เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ธเรศ กัสนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พร้อมด้วยทันตแพทย์อาคมประดิษฐ์สุวรรณ รองอธิบดีกรมสบส นำทีมพนักงานเจ้าหน้าที่กรมสบสร่วมกับพนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งนำทีมโดยนายแพทย์สุรโชคต่างวิวัฒน์รองเลขาธิการอย.ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงณโรงพยาบาลเอกชนย่านคลองหลวงโดยการตรวจสอบพบว่าโรงพยาบาลมีการโฆษณาแพ็กเกจรักษาโควิด สิบเก้า แบบให้ผู้ป่วยกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation ซึ่งมีแพ็กเกจหลายรูปแบบนะครับให้ผู้ป่วยเลือกรับบริการโดยแม้โดยในแพ็กเกจมีการโฆษณาด้วยข้อความจะมีการจ่ายยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนูนพิราเวียให้กับผู้ป่วยนำไปรับประทานระหว่างกักตัวตามอาการแต่ยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนูพิราเวียเป็นยาควบคุมพิเศษซึ่งต้องสั่งจ่ายและต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ดังนั้นกฎหมายกำหนดให้สถานพยาบาลห้ามทำการโฆษณายานอกจากได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสียก่อนจึงจะมาขออนุญาตจากกรมสบสได้นะครับ แต่โรงพยาบาลเอกชนดังกล่าวไม่ได้มีการยื่นเรื่องขออนุมัติและไม่ได้รับการโฆษณาแต่อย่างใดพนักงานเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาการกระทำผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการโฆษณาแพ็กเกจยารักษาด้วยยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนูพิราเวียก็จะเป็นการจ่ายยาตามอาการโดยไม่ได้จ่ายยาให้กับผู้ป่วยทุกรายทำให้ผู้รับบริการเกิดการเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับการประกอบกิจการสถานพยาบาลว่าเมื่อเข้ารับบริการแล้วจะได้ยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนูพิราเวียดังนั้นประชาชนไม่ควรซื้อยาฟาวิพิราเวียหรือยาโมนูพิราเวียที่มีการโฆษณาผ่านสื่อโซเชียลเนื่องจากอาจจะเป็นยาปลอมได้หรือยาที่ไม่ได้รับมาตรฐานรวมถึงยาที่ถูกกฎหมายทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพหากพบเห็นเบาะแสนะครับสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมสบสหนึ่งสี่สองหกและสายด่วนอยหนึ่งห้าห้าหกเพื่อดำเนินการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ สำหรับข่าวต่อไปครับกรมสบสเผยประชาชนร้อยละ หกสิบสองจุดแปด เลือกถอดหน้ากากอนามัยบางพื้นที่ย้ำกลุ่มเสี่ยงสูงสวมหน้ากากตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น นายแพทย์ธเรศ กาญจนรวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มีมาตรการผ่อนคลายให้ประชาชนสามารถสวมหน้ากากอนามัยโดยความสมัครใจโดยปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข กรมสนับสนุนบริการสุขภาพโดยกองสุขศึกษาจึงได้ทำการสำรวจเฝ้าระวังการตัดสินใจต่อมาตรการปลดล็อกการสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เฝ้าระวังและพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ในพื้นที่เป้าหมายจำนวน เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ด รายพบว่าประชาชนร้อยละ สามสิบหกจุดสาม เลือกจะสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดเหมือนเดิมขณะประชาชนร้อยละ หกสิบสองจุดแปด เลือกถอดหน้ากากอนามัยบางบางพื้นที่ส่วนร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เลือกไม่สวมหน้ากากอนามัยเลยนะครับทั้งนี้ยังคงมีประชาชนเลือกถอดหน้ากากอนามัยในบางสถานที่หรือบางสถานการณ์ที่ยังมีความเสี่ยงเช่น หนึ่ง สถานการณ์ ในสถานบริการสถานบันเทิงร้อยละ สิบสองจุดห้าสาม สอง ในโรงภาพยนตร์ร้อยละ สิบจุดสามห้า สาม ในห้างสรรพสินค้าร้อยละ เก้าจุดเจ็ดเก้า สี่ ในตลาดร้อยละ แปดจุดเก้าห้า และ ห้า ในขนส่งสาธารณะร้อยละ แปดจุดเจ็ดแปด จึงขอแนะนำผู้ที่มีกลุ่มเสี่ยงนะครับที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด คือผู้สูงอายุและหญิงตั้งครรภ์รวมทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัวและผู้ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการหรือผู้ใกล้ชิด ควรสวมหน้ากากอนามัยถูกวิธีตลอดเวลาเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นและเคร่งครัดตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า ขั้นสูงสุดแบบครอบจักรวาลหรือ Universal Prevention นะครับทั้งนี้เพื่อลดความเสี่ยงและการแพร่กระจายไปยังกลุ่มเพื่อนและในครอบครัวต่อไปทั้งหมดนี้นะครับคือความเคลื่อนไหวนะครับข่าวสารในแวดวงของสาธารณสุขท่านสามารถติดตามรายการสบสคุยข่าวได้นะครับทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ครับสำหรับวันนี้ผมสาระประจบศรีพร้อมทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ